ด่วน ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นางสาวแพทองธารชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี มีมติรับคำร้องกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซน ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เมื่อเวลา 13:22 นาทีวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาปรึกษาหารือคดีที่น่าสนใจ หนึ่งในนั้นคือกรณีประธานวุฒิสภา ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่า ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และ 5 หรือไม่ จากกรณีคลิปสนทนากับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา เม้นมาเล่า Channel รายงาน ฝากกดติดตามช่องเม้นมาเล่า Channel เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสาร ขอบคุณครับ